คำพูดเชิงลบเพียงนิดส่งผลกับชีวิตมหาศาล เฮ้ยมันมีจริงด้วยเหรอ คำพูดแค่เชิงลบแค่ไม่กี่คำนะนะ มันจะส่งผลกับชีวิต มากมายเพียงนั้นเชียวเหรอ มันเป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะคุณ ด้วยถ้อยคำที่เราชอบพูดกับตัวเองในเชิงลบบ่อยๆนะคะ อย่างเช่นคำว่า เหนื่อยจังเลย ไม่ไหวแล้ว ทำไม่ได้ ยากจริงๆ คำพูดเหล่านี้มันจะเป็นคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน และเมื่อเราใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันและมันบ่อยๆซ้ำๆ แล้วเราไม่ระมัดระวังในการที่จะจับคำพูดของเรา ว่ามันเป็นคำพูดเชิงลบ มันจะส่งผลกับชีวิตของเรามากมายจริงๆ เพราะพลังงานลบที่เราใส่ในคำพูดนั้น ล้วนได้ประทับลงในจิตใจของเรา และมันก็จะดึงดูดสิ่งลบๆเข้ามาหาเราได้อย่างง่ายๆ และสิ่งดีนั้นจะเข้ามาได้ยากมากเลย ยกตัวอย่างเช่น สาวฟรีแลนซ์คนหนึ่ง เจ้าหล่อนได้เป็นคนที่ชอบพูด คำว่าเหนื่อยจัง ไม่ไหวแล้ว ฉันทำมันไม่ได้หรอก เจ้าหล่อนจะพูดเป็นประจำอยู่บ่อยๆในที่ทำงานของเจ้าหล่อนเองนั้น และเพื่อนๆ เมื่อเห็นว่า สาวน้อยคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบอ่าบ่นว่าเขาเหนื่อย เขาไม่ไหว เลยมีความรู้สึกว่า เวลาเขาจะไปเที่ยวไหน เขาจะไม่ค่อยที่อยากที่จะรบกวน ชวนไปด้วย เพราะมีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะเข้ามารบกวนเนาะ เพราะว่าก็เจ้าหล่อนเขาบ่นอยู่เป็นประจำว่าเขาเหนื่อยแล้ว และ ไม่นานมานี้เอง เพื่อนๆได้ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์กัน และได้มาเล่าให้หญิงสาวนั้นฟัง หญิงสาวมีความรู้สึกว่าเสียดายอยู่ในใจนะ ว่าทำไมเขาถึงไม่ชวนฉันไปด้วยล่ะ และเพื่อนๆได้จับอาการออกว่าเจ้าหล่อนนั้น รู้สึกเสียดาย ก็เลยได้พูดด้วยถ้อยคำที่บอกว่าก็เห็นเธอชอบบ่นจังเลยว่าเธอเหนื่อยอ่ะ แล้วมัน ไม่อยากที่จะไปไหนแล้วมันเหนื่อย พวกเราก็เลยไม่อยากที่จะรบกวนเธอไง เห็นไหมคะคุณ ในการที่เราชอบบ่นกับตัวเองอยู่บ่อยๆนั้น มันทำให้เราได้พลาดโอกาสดีๆ ที่เราจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆ เพราะเขาก็เกรงใจเราเหมือนกัน เพราะเห็นว่าเราชอบบ่นอยู่เป็นประจำ เช่นนั้น ยกตัวอย่างของครูเป้เหมือนกัน เป็นคนที่จะติดกับการใช้คำพูดในเชิงลบอยู่เป็นประจำนะคะ ก่อนที่จะได้เข้ามาพัฒนาเรียนรู้นะคะ ก็มักที่จะใช้คำพูดว่า โอ๊ย แย่จังเลยอ่ะ เหนื่อยค่ะ มันยากอ่ะ ไม่อยากที่จะทำแล้วอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นพลังงานลบที่เราสะสมโดยไม่รู้ตัว และเมื่อได้เรียนรู้แล้วครูเป้ก็ได้เปลี่ยนในการทบทวนคำพูด หยุดการใช้คำพูดพลังงานลบบ่อยๆค่ะ